กดผิด โอเค เปิดออกมาก็จะเจอคู่มือนะครับ เป็นของทรงของ เอช เค เขาว่าอย่างนั้นนะ แต่จริงๆมันใช่เหรอ มันเป็น Beretta ไม่ใช่เหรอ ทำไม อ๋อหรืออาจจะแบรนด์ผู้ผลิตนะ เป็นแก๊ส blowback นะครับ ซีรีส์นี้ อ่า โอเค คู่มือเขานะครับ การเข้า safe การใส่แก๊ส ต่างๆนานาก็เป็นสภาพเก่าเก็บมากนะครับ ไม่เป็นไร ข้างในก็จะมี magazine เป็นโลหะ ปืนเป็นโลหะ มีจุกส้มๆอะไรมันด้วย double action ได้เลยนะครับตัวนี้ นี่อะไร คัดปอก นะใส่กิฟลองกิฟได้ สำรองให้หนึ่งชุด โอเค เอาเป็นสีทองสวยงามนะครับ เยี่ยมเลยแหละ เรามาดูตัวปืนหน่อย เอ้ย ตัว magazine มีเทปแปะอยู่ มีแก๊สข้างในนะครับ มันน่าจะ test แก๊สข้างในมาให้ โลหะปะวะข้างล่าง น่าพลาสติก ข้างบนน่าจะโลหะ อ่ะ ยิง ได้ไฟ โอเค ดูหมดสไลด์ค้าง ลั่นมากอะเสียง ใบพัด shooting โอเค ด้านหลังศูนย์หลังเป็น dot ขาวศูนย์หน้า dot ขาว นะครับ ไม่ใช่พรายน้ำ โอเคแหละ ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ ถือว่าเยี่ยมเลย ถอดสไลด์ก็น่าจะเหมือนกับ ทั่วไปนะครับ เหมือนพวกก๊อกทั่วไป กดสลัก เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันหน่อย อันนี้แกะกล่องให้ดูเฉยๆกับสภาพปืน คลิปหน้าก็ test ยิงเป้าให้ดูนะครับ ว่ายังไง แต่สวยมากอะชอบ กระชับมืออะมัน ทรงมันสวยอะง่ายๆนะ ถึงหน้าตาจะไม่สวยแต่ทรงมันสวย จับดีนะครับ กระชับมือ กิบมือดีนะครับ น้ำหนักดี โอเค เดี๋ยวดูวิธีถอดหัวส้มด้วย หงิดตามาก ครับ เจอที่หน้า สวัสดีครับ